กราบสบายดีกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ่อกับซ่องสะนีป่าเด้อสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับซ่องสะนีป่าคือเก่าบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้เฮาฮักกันหนึ่งข้าวสุกเนาะหนึ่งข้าวสุกแล้วเฮาก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้อท่านผู้ชมเอ๋ย เฮาสิ เป็นแจ่วได้พี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ สิล้างถ้วยล้างบ่วงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เบิ่งธรรมชาติอยู่บ้านนอกบ้านนานำกันเด้อว่าชีวิต วิถีชีวิตสนีป่าอยู่เฮือนอยู่ซานเป็นอะไรเนาะ แดดหักอันตื่นเช้ามาก็แดดแจ้แดดแจ่งเลยท่านผู้ชม โพดโพดแดดเนาะยามเดือนหามันก็เป็นแบบนี้แหละ มันสนีบ่ฮู้ว่าจะงามจะขี้ลายยังบ่ได้ไปเบิ่งท่านผู้ชม ว่าสิให้อันว่าสิไปรีวิวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะว่าสนีไปปลูกมันเป็นอะไรรอดบ่ หรือว่าตายเบิดเนาะก็ยังบ่ได้ไป เดี๋ยวสนีไปเมื่อใดสนีสิถ่ายให้เบิ่งเด้อเขาแต่ป่าหาเฮ็ดตลอดเลย เฮ็ดเฮ็ด ป้าท่านผู้ชม อันนี้จะเป็น หน่อไม้นะท่านผู้ชมเนาะหน่อไม้ที่ว่าบ่าวตายเอาให้ท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่ง เฮาสิเฮ็ดเมนูหยังคือว่าเฮาสิต้มเด้อท่านผู้ชมเอ้ยหน่อไม้นี่เฮาสิต้มจ้ำแจ่วเนาะ เฮาบ่เฮ็ดอย่างอื่น เฮาสิต้มจ้ำแจ่ว อ่า หน่อใหญ่โพดโพท่านผู้ชมเอ้ย อืม สนีสิเฮ็ดเมนู ต้มจ้ำแจ่ว ว้าคือแก่แท้ เป็นซับมาจากกอท่านผู้ชม เพราะว่า มันสิต้มจ้ำแจ่วหน่อไม้อันนี้นะ กินกับป่นกับแจ่วเนาะมกเข้ากับมกละเมื่อวานเฮาบ่อยากมก อืม หน่อนางขาวเนาะ ตัดตัวแก่ออกจักหน่อยท่านผู้ชม อืม โอ้ยคือมันเป็นกระดานแน่ อืม ทำไมกระดานท่านผู้ชมเอ้ย หน่อไม้ทุ่งยางบักใหญ่นะ โพดโพดเพิ่นหามานท่านผู้ชมเลย อืม อืม ด้ามผ้าไม่ใหญ่จืดกันไป อืม โอ้มีแต่ดอกนางคาท่านผู้ชม หลายผลหลายโพ ของผากจากดงขเมินเด้อท่านผู้ชม แถมเมื่อวานเนี่ยเพนว่า บ้านเพิ่นน่ะฝนตกแห้งแห้งว่าซั่น สำหรับบ้านเฮาบ่มีฝนเลยท่านผู้ชม ตกตามงนไม่ ฝนกะ บางทีตกใกล้ๆหนึ่ง แต่ทางนี้เปิดบ่ตก แต่ว่าโงนเมฆไปทางใดก็ตกไปทางนั้น อืม อืม เอากระปอกเปลือกมันออกมาหนึ่งเนาะ อืม ป้าตัวท่านผู้ชม ป้าท่านผู้ชมอันนี้สนี่สิต้มท่านผู้ชมเลย
ต้มจ้ำแจ่วมาพริกดิบแซ่บแซ่บ่อู้
แม น
อ่าโตสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องน้องนัดไปตากล้องให้ ชะนีป่าเด้อพี่น้องเด้อ
โดย นี่ก็ล้างถ้วยก่อนท่านผู้ชม
ตอนนี้เพิ่นกำลังล้างถ้วยเนาะพี่น้องเนาะ
ล้างถ้วยยามเช้า
ส่วนเฮากำลังงัน สิป่นปลาทูพี่น้องเอ้ยป่นปลาทูกับข้าว
เฮ็ดเวียกซอยกัน
โอ้ยบ่ได้เก็บผักมาลวกเนาะ ผักตำลึง
ร้อนหนักกะลำ
อืม
ลวกกะลำ
กะหล่ำ
ทำไมก็ต้มบ่ทัน
แม่ต้มบ่ทานกินกับป่นปลาโอ้ยตายพี่น้องเอ้ย
แซ่บไหม ต้มน้ำไม้กินกับปลา
แม่น
แยกเตาสองเตาก็ได้ ต้มน้ำไม้เตาหนึ่ง
แต่มันก็บ่จืดไวปานนั้นเขาเจ้าว่าใส่อัน ใส่เกลือเนาะเกลือเป็นนัวลงไปเนาะจังสิจืดไวเนาะ
ใส่บ่วงเล็กเขาว่าจังจืดไว้
อืม อันผู้เขาเจ้าต้มขายนะเขาเจ้า เขาเจ้าใส่ยังก็อย่าคือว่า ใส่พุยพอได้
มันแม่นบ่
อย่าคือว่าเขาเจ้าใส่พุยเล่งเขาเจ้า
มันแม่นบ่
แม่น
มันจืดไว้บ่แม่น
อันบ้านอย่างน้าบ้านม่วงไข่ เขาเจ้าต้มขายเขาได้ยินเขาเจ้าว่าว่าใส่พุยเล่งอีกโหเฮาเนาะ
กล้ากินเนาะเฮา
แม่นบ่กล้ากินดอกคะเนี่ยเนาะ ไปตะยานเนาะ ใส่ไปละโลเลเลคนเฮาน่ะ
เป็นตาย่านนะ
เล่งใส่ให้เล่งเข้าบ่สิมาใส่ให้เล่งกัน
เร่งคน
หน่อไม้สุกไวๆว่าซั่น แต่มันสาดแบบนี้ก็มี ใส่ปุ๋ยอันปุ๋ยใส่ข้าวนี่แหละพี่น้อง ปุ๋ยสอบกากระต่ายมีดขาวๆนะ เขาเจ้าว่าเอาดอกกันเฮาก็บ่เคยใส่จักเทื่อแล้วก็บ่ได้กินเนาะ เพราะว่าเฮาบ่เคยซื้อหน่อไม้ต้มกินจักเทื่อ <laughs> นอกจากหามาแล้วก็ต้มเองอันนี้ก็ได้ของฝากจากกันบ่าวตายแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปหาเนาะ
แม่
กับครอบครัวเพิ่น
ไปหา
ยามเพิ่นมีเพิ่นก็เอามาให้ยามเฮามีอันหยังเฮาก็พากมาให้กินเนาะ
เฮาก็มื้อน่ะได้เฮ็ดเฮาก็พาให้ยาย่เด้
แม นเมื่อก่อนก็ได้เฮ็ดมันใหญ่จื้นเพิ่นก็เอามาให้กิน
ของฝากของต้อนเนาะ ไปบ้านได้ก็ได้ของฝากของต้อน
แม่น บางทีเฮาไปเฮาอาจจะไปโตเป่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ้านเฮามันก็บ่มีหยังงั้น เป็นตากินเนาะ
มีปานใดนะมันบ่แม่นยามเฮ็ดคันยามเฮ็ดก็ได้อยู่คันบ่
แม่น ยามใดบ่บ่มีแนวให้ก็ไปโตเป่าเวลาไปกัน เวลามีแนวให้ก็ถือไปให้ให้เพิ่น
อืม ถ้าว่าน้ำไม้กับบ้านเพิ่นอยู่เซ่อยู่ซุยบอก
แม่นแบบว่ามันสิซุ่ม
มันสิสุ่มมันก็ออก
มันสิซุ่มมันสิอันนั้นมันก็ออกบ้านเฮาแหละมัน มันห่วยน้อยๆพี่น้องเอ้ยคันฝนบ่ตกมันก็แห้งเนาะ มันก็เลยแบบบ่ค่อยมี
มันยังบ่มีปานใดดอกนะ แต่เจ้าหาข่อยหาเนาะมันก็บ่พอสิได้อัน
พูนยามหน้าพูนหน่อไม้มันจังสิ
ลาย
สงบสงบอยู่ ส่วนมากก็บ่ได้ค่อยหาหน่อไม้อันนี้ดอก มีแต่ไปหาหน่อไม้ไร่หน่อไม้บงเนาะ
อืม
มันแกงแซ่บ
หึไผจูดยังคือลมแท้
จูดขี้เหนือบ่
มันลมลมมันไกลเหล่าเขา ว่ามันสิจูดเหล่าเขาท่านผู้ชมแต่ยังจอยตื่นมากคือเป็นเอานะ
เพราะมัน พอน้องอันเนยตีจูด
น้องเอาเนยบ่
แม่น
คือเป็นต่างชาติ
โอ้ยสิจูดเหล้าขาวพญาจอยแล้วบ่
ลูกเคยสิจูดเหล้าขาวอะไร ลูกเคยไม่ใหญ่จื้นสิจูดเหล้าขาวนะท่านผู้ชม
อืม
กินฮอดบ่อต้นกล้านะท่านผู้ชมนะ
อืม
ไปเมื่อวานกับบ่มีเพิ่นไปนำ บ่ต้นกล้า
เห็น เอฟ ซี เพิ่นว่าเอาสาวแสดงมาเต้นได้บ่ต้นกะว่าซั่น อยู่คลิปแม่น้องแก้มบุ๋ม
เพิ่นบ่อยู่คันเพิ่นอยู่โห ก็บ่ได้ยอมไผเด้อเพิ่นเตะ เขาแสดงแม่น้องไอคิว
อืม
เป็นแม่น้องไอคิวนะท่านผู้ชม มีชื่อแล้วเปิดหน้ามา กล้องเฮาก็บ่จะชัดเจนปานใดท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ไผเฮ็ดอันอันนี้แตกว่ะ
จัก
ต้องปั่นแตก ต้องใช้หลุดมือ
แล้วเอ้ยจี้ไปเก็บผักพริกดิบให้หน่อยเด้อ
ทำที่กี่เก็บพริกดิบอ่ะ
เอาหลายเติบพอแล้วมาเฮ็ดแจ่ว
ถั่วแจ่ในลังตู้
เก็บมาสดๆโลด ตอนนี้เพิ่นก็ไล่ถั่วเลยเนาะพี่น้องเนาะล้างกำลังสิแล้วเนาะ เอาเลยเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้พี่น้องไปพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดี บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง ก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยแดดออกแต่เช้าเลยจ้า